หัวเราะ น้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่ดูพ่อเหรอหัวเราะก่อนหัวเราะให้พ่อดูดิ อ่ะ พี่ปิ่นทำอะไรวะลูก บูดเออ พูดพูดเลย หัวเราะ หัวเราะพูดพูดดิพูดพูด
สนใจพ่อมากกว่า
พ่อถือโทรศัพท์ไงมองเห็นโทรศัพท์ เขาไม่ถ่ายรูปหรอกนะ ฮะ พูดพูด พูดดิพูด อ่าใหม่ใหม่ใหม่พี่ปิ่นเอาใหม่ นี่พี่ปิ่นอยู่นี่พี่ปิ่นอยู่นี่ เออ หัวเราะแต่ไม่มีเสียงให้
พอยัง
หัวเราะไม่เป็นเหรอลูก เมื่อกี้หัวเราะเอิ๊กเอิ๊ก หัวเราะเอิ๊กเอิ๊ก นี่พี่ปิ่นอยู่นี่ลูกนี่มองพี่ปิ่นเดี๋ยวหนูมองพ่อไหมอะ มองโทรศัพท์ มองโทรศัพท์เหรอหืม
มองพ่อ หน้าพ่อทำไมลูก หืม
พูดพูดดิพูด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 
เล่นไปสิลูก
พูด พูด อะกึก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 
อย่าไปทำอย่างนั้น
อะกึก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  อะกึกกึกกึก อะกิ้งคุงกิ้งคุงกิ้งคุง นี่